เนี่ยป้ามันนี้ก็เดี๋ยวเห็นน่ะ
เด็กน้อย
เย็นจัง
ฮัลโหล
เย็นจัง
ไปไหนวันนี้ตอนนี้
อ้าวมันดับ
ไปไหน ไปไหน
แล้วกำเจริญบอจุย
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน
เราอยู่โรงแรมอยู่อเมซอน
อยู่บึงกาฬ
<laughs> ไม่ใช่อเมซอนดิ
อเมซอน
อยู่บึงกาฬอยู่
อยู่บึงกาฬ
อยู่จังหวัดบึงกาฬ
อำเภอปากคาด
อำเภอปากคาด
ระวังรถนะระวังรถนะมามาเดินมาเดินข้างบน มามาเดินทางนี้มาเดินทางนี้มาเดิน
แพ้แล้วอ่ะ
มานี่มาเดินข้างบนนี่มาเดินบนฟุตบาทอยู่มา แล้วก็ล้มแล้วก็หกล้ม
ดีไหม
ระวังเหยียบแก้วเหยียบเหยียบเหยียบดูหน่อยดูหน่อยเดินน่ะ
เออ
ไม่ได้ ไม่ได้เดินตรงนั้นอยู่ซ้ำ
นี่เรากำลังจะเดินไปดูแม่น้ำโขงนะเนี่ย อยู่แบบว่าใกล้มากเลย
อะไร
<laughs> อะไรดูดิ มีรถ มีรถ มีรถแบบ food truck ด้วยอ่ะ ไม่ใช่ food truck coffee truck นั่นน่ะ รถขาวๆนั่นน่ะ
ขาวๆไหน
ขายน้ำปั่นน่ะ นั่นน่ะ
อะไรไหน
นั่นน่ะ
ไหนวันนี้ ผู้ดีค่ะ ผู้ดีค่ะ
มีตลาดนัดด้วย
ผู้ดี ตู
เขาเรียกถนนคนเดินหรือเปล่าตรงนี้
ไม่มีบาสด้วย
ใช
บาส่ด้วยอ่ะมีเตะบอลด้วย เตะบอลนั่น
เอ้ย ดีอ่ะ
ตรงนั้นมีบาสได้
มีลานกิจกรรม สนามบาส ที่ออกกำลังกาย มีร้าน มีถนนคนเดิน ขายอาหาร
ถ้าฝน
ช้อปปิ้ง
ฝนเตะถ้าฝนเตะบอลตรงนั้นใช่ไหม
โอ้ เตะบอลก็ได้
ฝนฝนฝนไม่ได้เตะหรอกฝนเตะสูงขึ้นเวทีฝนต้องได้ไปเก็บเลย
อืม
ฝนเตะสูง
อ๋อ
โตแล้ว
หรอ โตแล้วดิ
เขาเด็กอยู่
อุ้ย มีชิงช้าให้นั่งด้วยอ่ะ อุ้ย นี่เราก็มาถึงแล้วนะเนี่ย น้ำโขง อันนี้คือน้ำโขงนะนี่รู้จักไหมเด็กๆ โอ้ย อุ้ย เอ้ย อุ้ย เย็นดีไหม เย็นสบายเลย อู้สวยจัง
สวยจัง
สวยจังเลย
มีพญานาคไหม
มีพญานาคไหม อู้สวยจังเลย โอ้ ริมโขงยามเย็น ที่ปากคาดจังหวัดบึงกาฬจ้า ตอนนี้เวลา สิบแปดจุด สิบสามนาที อ๋อ สวยมากโอ้ย
ล้าง ก่อนที่ไม่มี
สวยมากเลย น้ำโขงตอนเย็น
แป๊บเดียวนะ ถ้าไปใช้เวลา
เด็กหาย ตามหาเด็ก เจอแล้วหนึ่ง อ้าว ไม่เล่นแล้วเหรอ เอาฝากไว้ใช่ไหม
ฝากหน่อย
อะไรเนี่ย
เออ
เอา
เอ
<laughs> ทำดิ
อ
<laughs> เอาดิ
อะจืบ
หมดแรงแล้วใช่ไหม
เจ็บหัว
เอาฟอร์ด เอา เอาดิ
โอ้โคตรหนัก
<laughs> ดึงลงดิ
โคตรหนักจริง
จริง ดึงลงมาอีกดิ
เจี๊ยบ
<laughs> เอาโฟกลองดิ ฟอร์ดอย่าไปใกล้ระวัง อ่ะออกมาฟอร์ดออกมา อย่าไปอยู่ข้างหลัง
สองร้อย
ใช่ ปล่อยขึ้น ปล่อยขึ้น แล้วก็ดึงลงใหม่ดิ ดึง ดึง <laughs> อ่ะดึงดิ ดึงดิ ดึงดิ ดึง จะดูหน้า ดึงดิ หนึ่ง สอง
มันหนัก
เปลี่ยนแล้ว
เออ
วันนี้พี่โฟกจะมาทำอะไร บอกก่อน
โหนโหนตัวโหนตัว
โหน โหนห่วงอะ ให้มันครบหกห่วง นี่คือวิธีของพี่โฟก เอาโหนกลับ โอเค เยี่ยม เก่งมาก
เดียวได้
อ่า
เดียวเดียวได้
ฟอร์ดลองดิ ใช้พลังแขนดิ ฮึบ เอา อันที่สาม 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้
ไปดิ
โอ้โห เก่งจังอะ นี่เล่นยังไง
ใครๆก็เล่นเป็น
เดี๋ยว ใครเขาเล่นกันอย่างนี้ เขาไปทีละขาดิ เอาเล่นใหม่ เล่นใหม่ ไปทีละขา ไม่ใช่ ไปทีละขา
แบบนี้แหละ เอ๊ะ
ทำเหมือนญาติอ่ะ เออ แบบเดินดิ <laughs>